ขอเรียนเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทอดผ้ากฐินสามัคคี ในการพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อร่วมสมทบทุนสร้างกำแพงปูน กั้นดินสไลด์ ป้องกันการพังทลายของเสนาสนะ และสิ่งปลูกสร้างของวัดที่อยู่บริเวณแนวกำแพง ณ วัดป่าแสงธรรม ตำบลบ้านพรุ อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ในวันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีกำหนดการดังนี้ วันเสาร์ที่ สิบ ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สมโภชกฐิน วันอาทิตย์ที่ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที คณะศรัทธาตั้งกองผ้ากฐินพร้อมบริวาร เวลา แปดนาฬิกา ร่วมกันตักบาตรข้าวสวย และถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ถวายผ้ากฐิน พระสงฆ์ร่วมอนุโมทนา เป็นอันเสร็จพิธี ท่านสามารถร่วมบุญผ่านบัญชีออมทรัพย์ ธนาคารไทยพาณิชย์ สาขาบ้านพรุ เลขที่บัญชี เจ็ดสองเจ็ด สองสี่สอง สองสามห้าเจ็ด ผู้ประสงค์ใบอนุโมทนาบัตร สามารถแจ้งส่งหลักฐานการโอนเงินได้ทาง ไอ ดี ไลน์ มามาสี่เก้าสี่ สะกด เอ็ม เอ เอ็ม เอ สี่เก้าสี่